สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนนะคะ สวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ประเทศไทยและ สวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีทุกคนที่อยู่ต่างประเทศที่เป็นคนต่างชาตินะคะ ขอสวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะ และในวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะไม่อิงจากดวงดาวไม่ได้อิงจากเวลาตกฟากไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ จะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะในการทำนาย ดังนั้นคนที่เกิดในราศีธนูนี้ ก็จะหมายเฉพาะเพียงคนที่ เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดปีคศอะไรพศอะไรก็ตาม ขอให้เกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอบอกเอาไว้นี้นะคะ โอเค เมื่อเราเข้าใจกันดีแล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่าเป็นอย่างไร เรามาดูสถานการณ์ทั่วๆไปในดวงภายในเดือนเมษายนนี้นะคะ เรามาดูว่าดวงในเดือนเมษายนนี้ดวงชะตาเราโดดเด่นในเรื่องอะไรนะคะ โดยสภาพทั่วๆไปแล้วพื้นฐานดวงชะตาของท่านนี้ ในช่วงเดือนเมษายนนี้มันมักจะมี เรื่องราวบางเรื่องบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างมา ทำให้ตัวท่านนี้อารมณ์เสียได้บ่อยๆ หัวร้อนได้บ่อยๆ แต่ก็ไม่ได้หัวร้อนอารมณ์เสียไปทุกวี่ทุกวันตลอดทั้ง 30 วันนะคะ มันหมายถึงมันก็มีเป็นบางช่วงบางช่วงที่ทำให้ท่านนี้ไม่ อารมณ์หงุดหงิดนะอารมณ์หงุดหงิดได้ง่าย หรือว่าตึงเครียดได้ง่าย หรือมีคนพูดจาอะไรก็ทำให้ท่านอึดอัดหงุดหงิดได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะคะ หัวร้อนง่ายใจร้อนง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมีสถานการณ์ด้านอารมณ์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ นี่คือสถานการณ์ทั่วไปมันจะโดดเด่นในเรื่องอารมณ์นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูด้านธุรกิจการงานก่อนนะคะ ด้านธุรกิจการงานในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ ธุรกิจการงานของท่านนี้ก็ไปได้ดีนะคะ หากท่านมีการวางแผนที่จะพัฒนาบริษัทของท่านหรือพัฒนาหน่วยงานของท่านนี้ ให้มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลท่านก็สามารถกระทำได้นะคะ หรือหากใครทำงานที่ยังเป็นลูกน้องอยู่ในองค์กรอื่นอยู่หากท่านต้องการที่จะขยับขยายหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานของท่าน ภายในช่วงเดือนเมษายนนี้ดวงของท่านนี้สามารถกระทำได้และเห็นผลนะคะ ขอให้ท่านลงมือกระทำได้แล้วจะก่อเกิดแห่งความสำเร็จดีนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะในช่วงเดือน เมษายนนี้อาชีพอะไรก็ถูกโฉลกกับท่านไปหมดนะคะเป็น ช่วงที่ท่านได้เป็นปลื้มในการงานจะมีคนมากหน้าหลั่งไหลมารับใช้บริการในด้านธุรกิจการงานของท่านมากมายเลยนะคะ ท่านจะได้เป็นปลื้มในการงานเป็นช่วงจังหวะดวง การงานของท่านดีมันจะได้โอกาสดีนาทีทองมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ และการงานของท่านนี้ก็จะเป็นช่วงที่ว่า เป็นโอกาสดีนาทีทองจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงเดือนเมษายนนี้ หากแม้นว่าใครยังไม่ ทำธุรกิจอะไรมาก่อนแต่มีโครงการมีแผนการเอาไว้ ดังนั้นพอมาสู่เดือนเมษายนนี้ขอให้ท่านนี้ลงมือทำได้เลยนะคะเพราะว่าลงมือทำแล้วท่านจะเห็นผลกำไรชัดเจนเห็นเป็นรูปธรรมดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่เกี่ยงว่าอาชีพอะไรโฉลกกับท่านนะคะอาชีพอะไรมันก็โฉลกกับท่านเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะดวงที่ท่านทำธุรกิจได้ดีในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ แล้วก็หรือว่าท่านนักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกันหากแม้นว่ามีการสอบในช่วงเดือนเมษา ต้องการจะได้เกรด A เกรดอะไรนี้ปรารถนาไว้ก็จะได้สำเร็จและสมหวังหรือท่านที่เรียนจบแล้วอยากต้องการอยากจะไปสมัครงานหางานทำสมัครงานหน่วยงานอะไรก็ตามในช่วงเดือน เมษายนนี้ มันเหมือน บุญหนุนนำเหมือนโชคเข้าข้างท่านนะ มันจะเป็นช่วงจังหวะโอกาสดีในทีทองไปสมัครงานที่ไหนส่วนมากแล้ว ท่านเขาก็รับท่านเข้าทำงานไม่ตกงานนะคะดวงไม่ตกงานนะคะ โอเคด้านการงานก็จบไปแต่เพียงแค่นี้นะคะต่อไปมาดูเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินแล้ว ดวงการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ก็คือการเงินไม่ติดขัดไม่ขัดสนเลยแหละในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ การเงินยังไปได้ดีไปได้เรื่อยๆท่านยังจะมีโชคลาภในการเงิน ช่องทางนั้นช่องทางนี้อยู่นะคะเป็นว่าท่านก็ได้เป็นสุขใจในด้านการงานยังเป็นสุขใจในด้านการเงินการเงินไม่ติดขัดขัดสนเลยนะคะ ทีนี้พูดถึงด้านการเงินแล้วเนี่ย ดวงชะตาของท่านจะดีจะมีโชคดีในด้านการเงิน ที่เห็นชัดเจนเห็นเป็นรูปธรรมก็คือจะอยู่ในช่วงระหว่าง ไปปลายเดือนก็คือประมาณ วันที่ 25 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ ท่านจะมีโชคลาภแห่งการเงินมากมายเข้ามาในช่องทางใดทางหนึ่งนะคะ ก็คือท่านจะได้เป็นปลื้มจะมีความ ปรีเปรมยินดีในด้านการเงินดีมากเลยนะคะในช่วง ไปปลายเดือนเมษายนนะคะจะดวงดีในด้านการเงินนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักนะคะ สำหรับเรื่องความรักแล้วท่านที่เกิดราศีธนูเดือนเมษายนนี้ท่านก็ไม่มีปัญหาใดๆในด้านแห่งความรักนะคะแต่แม่หมอจะแยกความรักเป็น2แบบนะคะ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะคนโสดหากแม้นว่าที่ผ่านมายังไม่มีใครมารักมาชอบยังไม่มีใครมาขายขนมจีบกับท่านนะคะ พอมาสู่เดือนเมษายนนี้ปีใหม่ของไทยนี้และเป็นเทศกาลสงกรานต์ด้วยเป็นช่วงจังหวะที่ดี เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ดวงของท่านจะโดนกรรมเทพแผงสอนเข้ามานะคะ นั่นก็คือ เป็นช่วงที่ตัวของท่านนี้จะมีเมตตามหานิยมยิ่งนักมีเสน่หาเพลวพราวไปทั้งตัวมีความสวยสดงดงามนะคะมีความสวยสดงดงามตั้งแต่หัวจรดเท้าหรือผู้ชายก็หล่อเหลาเนื้อหอมมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่บ้านหรือไม่ว่าท่านจะไปทำบุญไม่ว่าท่านจะไปท่องเที่ยว ท่านก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้พบปะความรักเกิดขึ้นเพราะจะเป็นช่วงที่กามเทพจะแผงสอนมาสู่ตัวท่านนะคะ ดังนั้น ท่านที่ยังไม่เคยมีใครมารักมาชอบก็จะมีคนมาขายขนมจีบให้และการจีบกันครั้งนี้มันก็จีบกันติดได้ง่ายนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ท่านที่ยังไม่มีแฟนก็จะได้มีแฟนแล้วนะคะ หรือท่านที่มีแฟนแล้วมีคู่รักแล้วนะคะด้านความรักความผูกสัมพันธ์ภายในเดือนเมษายนนี่มันก็โอเคมันดี มันหอมหวานมันสวีทหวานกันดีมากนะคะ เป็นช่วงจังหวะเทศกาลเขาขอแนะนำให้ท่านไปทำบุญท่องเที่ยวไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่แล้วขอพรนั่นแหละท่านก็ยิ่งจะมีความสุขดีมากๆสุขทั้งใจสุขทั้งกายดี ก็ขอให้ท่านจงโชคดีนะคะสำหรับท่านในด้านแห่งความรักนะคะ ความรักไม่มีปัญหาอันใดและแต่ถ้าถามว่าจะสละโสดได้ไหมจะลงเอยได้ไหมอยู่ที่ตัวท่านนะคะหมายถึง คนที่เคยมีคู่รักมาก่อนหน้านี้ในเดือนเมษายนนี้มันเป็นช่วงความรักที่ดีที่มีเสน่หาเป็นช่วงความรักที่สุกงอมได้อยู่นะคะหากท่านต้องการที่จะลงเอยมั่นหมายแต่งงานท่านก็สามารถกระทำได้โดยไม่มีอุปสรรคปัญหาอันใดนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักด้านสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่แม่หมอก็เคยบอกเอาไว้ว่า 1. คนที่เคยจดทะเบียน 2 คนที่ไม่ได้จดทะเบียนคนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานก็ตามเมื่อมาอยู่รวมกันนี่แหละคือชีวิตคู่ ดังนั้นด้านความรักความผูกสัมพันธ์ชีวิตคู่มันก็ดีในช่วงเดือนเมษายนนี้อบอุ่นกลมเกลียวเหนียวแน่นกันดีนะคะ เป็นสถาบันครอบครัวที่ดีที่อบอุ่นที่มั่นคงดีมากในช่วงเดือนเมษายนนี้ ต่างคนทั้งสามีและภรรยาก็ให้ความเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน มี การจับเข่าคุยกันในความต้องการของแต่ละกันและกันได้ มีเสน่หาซึ่งกันและกันได้มีความสุขซึ่งกันและกันดีมากๆเลย และขณะเดียวกัน ด้านแห่งความรักไม่ว่าจะเป็นคนโสดไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่นะคะดวงแห่งความรักเกี่ยวกับด้านเสน่หาน่ะมันจะมีเกิดขึ้นทุกคนเกิดขึ้นทั้งคนโสดและคนที่มีคู่ด้วยนะคะ นั่นก็หมายความว่าเมื่อท่านมีคู่แล้วแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยาอยู่แล้ว มันก็ยังมีความรักเข้ามาแทรกท่านอยู่นั่นก็หมายความว่า อาจจะมี ความรักกับคนรักเก่าเข้ามาหาสู่ตัวท่าน และคนรักเก่าที่เข้ามานี้ เขาก็รู้อยู่ว่าเรามีคู่ครองอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังให้ความสนใจและยังให้ความรักกับเราปรารถนาอยากเข้ามาอยู่ใกล้ชิดแต่บางคนเมื่อใกล้ชิด เกี่ยวกับด้านส่วนตัวไม่ได้ก็คือเข้ามาใกล้ชิดแบบเป็นมิตรภาพมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและที่สำคัญท่านก็จะมีโชคมีลาภจากคนรักเก่าจากหรือจากเพื่อนเก่าหรือจากคนเก่าๆที่เคยมารักมาชอบที่มาเมตตาต่อท่านนั่นแหละ เขาจะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวท่านจำไว้เลยนะคะท่านจะมีโชคมีลาภจากคนรักเก่าหรือคนเก่ามิตรภาพเก่าๆคนที่ดีๆคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีๆเคยที่ผ่านมาเขาจะหวนกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลท่านให้ท่านได้บังเกิดความมีโชคมีลาภนะคะดังนั้นในช่วงเดือนนี้ ขอให้ตั้งใจหมั่นทำบุญทำทานบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อเสริมสร้างบุญบารมีให้ก่อเกิดความสำเร็จนะคะ เมื่อบุญกุศลเท่านั้นจะเปิดทางแสงสว่างให้ท่านขอให้ท่านนี้หมั่นสร้างบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วท่านจะสำเร็จสมหวังสำลิดผลยิ่งนักนะคะ เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านจะมีโชคลาภจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เขามีบารมีนะคะในพื้นฐานดวงกำหนดไว้อย่างนั้นดังนั้นในพื้นฐานดวงท่านจะมีความสุขเกี่ยวกับความรักจะเป็นความรักในรูปแบบใดก็ตามนะคะท่านจะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ทีนี้ มาดูด้านความรักแล้ว เรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ทีนี้เรื่องเคราะห์นี้มันก็ไม่มีนะคะ ก็คืออาจจะมี เคราะห์นี้เขาควรจะเกิดเกี่ยวกับปัญหานะคะปัญหาจากสิ่งแวดล้อมนะคะคือเคราะห์เรื่องสุขภาพร่างกายนี้ไม่มีนะคะก็คือสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงและ ไม่มีพยานอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายตัวท่านได้เลยเพียงแต่ว่าเคราะห์ในที่นี้หมายถึงท่านจะมีปัญหาหนึ่งปัญหาหนักอกหนักใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่ง เป็นปัญหานี้เป็นหนทางที่ท่านหาทางออกได้ยากแก้ไขยาก ยังไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหาอะไรแต่มันจะมีปัญหาใดปัญหาหนึ่งมาทำให้ท่านนี้แก้ไขยากทำให้ท่านนี้หัวร้อนอึดอัดหงุดหงิดมากนะคะในช่วงนี้ นะคะจนทำให้ท่านนี้หัวเสียและให้ขอให้ท่านนี้ระมัดระวังเรื่อง คำพูดคำจาและเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ บางครั้งการคุยกันดีๆพูดจากันดีๆออห่อหมกไปกันด้วยดีกับใครคนใดคนหนึ่ง อยู่ๆกระทันหันจากที่พูดกันออกันดีๆกลายเป็นอารมณ์ ความคิดเห็นสวนทางกันความคิดเห็นต่างกันต่างวาระกันเป็นอารมณ์ใส่กันอย่างรุนแรงจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าการเป็นอารมณ์หนักนั้นมันก็สามารถยุติลงได้กระทันหันอยู่หรอกนะ ก็ขอให้ท่านนี้จง พยายามระงับจิตใจอย่าให้หัวร้อนอารมณ์ร้อนหากแม้นคาใดที่เราจะอดทนอดกลั้นอารมณ์เราไม่อยู่ ก็ขอให้เดินจากไปเสียนะเดินไปห่างๆเพื่อที่จะได้ มีสงบสติได้ใจเย็นๆเข้าไว้จะได้ไม่มีปัญหาติดตามมานะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีธนู ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอจะไม่ได้ตรวจดวงของคนใดคนหนึ่งโดยตรงนะคะ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะ ความแม่นยำและไม่แม่นยำมันความแม่นยำมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนและความไม่แม่นยำมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกคน แต่ความแม่นยำมันจะเกิดขึ้นกับคนหมู่มากนะคะ จะแม่นยำมากหรือจะแม่นยำน้อยมันอยู่ที่ดวงวันเดือนปีเกิดเราและอยู่ที่บุญบารมีของตัวเราเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ว่า หากใครมีปัญหาอยากจะรู้เรื่องดวงส่วนตัวของเราโดยแท้จริงโดยตรงแล้ว ก็เข้ามาดูดวงชะตากับแม่หมอที่นี่ที่บ้านนี้นะคะ หรือหากท่านอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศอะไรนี้มาดูไม่ได้ เราก็มาดูกันทางออนไลน์นะคะเราสามารถที่จะเปิดวิดีโอแล้วท่านนี้ก็จะสามารถหยิบเลือกไพ่ด้วยมือของท่านเอง เลือกไพ่ด้วยมือท่านเอง นั่นแหละความขลังความฉมังแม่นยำมันก็จะเป็นดวงของท่านโดยแท้จริงนะคะ หรือหากท่านไม่สะดวกมาดูที่บ้าน ไม่สะดวกมาดูทางออนไลน์ แม่หมอก็ขอเชิญชวนท่าน เข้ามารับชมรับฟังคลิปที่แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตานี้นะคะ มาเป็น FC ของแม่หมอประจำและตลอดไป เพราะว่าแม่หมอได้ตรวจเช็คดวงชะตาทั้ง 12 ราศีทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนทุกปีตลอดไปเลยนะคะ ทีนี้ราศีธนูพูดจบกันในเดือนเมษายนนี้ เราก็คอยพบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาพอถึงเดือนพฤษภาก็จะตรวจเช็คดวงชะตาราศีธนูอีกครั้งนะคะ ดังนั้นขอให้มาเป็น FC แม่หมอประจำแล้วท่านก็จะได้ รู้ช่องทางได้แสงสว่างในการ มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขชีวิตของท่านให้มันได้ลงตัวดีโดยไม่ผิดพลาดนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่าน FC ทุกท่านที่เป็นคนต่างประเทศที่เข้ามารับชมรับฟังและเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ Thank you so much. Thank you so much. Okay. Bye bye.